Hi everyone วันนี้ก็จะมากินเส้นบุกกับต้มขาไก่ ซื้อต้มขาไก่ไว้ใส่กินกับเส้นบุก อันนี้เวฟเอาโอ้เวฟเกือบ อร่อยนะ เนี่ยเส้นบุก ต้มใส่กันเลย ใส่ไมโครเวฟประมาณ2 นาที 30ต้ม
ต้มข่าไก่
เนื้อนางวัวต้มขาไก่
อร่อย
อันนี้
เท่าไหร่ครับ How much?
เท่าไหร่ครับ
Hmm.
20 บาท ต้มขาไก่มา20 บาท ก็เวฟกินตอนเช้าตอนกลางวัน
20 บาท Good job.
อร่อยกินกับเส้นบุกอร่อยมาก Good job 20 บาท ดูมีเนื้อไก่มีแต่เนื้ออกทั้งนั้นนะ มีเห็ดด้วย มีขิงมีข่า คือเส้นนี้กินกับต้มขาไก่นี้โอเคมากเลยนะ เส้นบุก กรุบกรุบ กรอบกรอบ อร่อยมาก
You're very funny. You're very funny.
Yeah, I know. You're very fun. นี่ไก่
You're very funny. Booby.
บูบี้ บูบี้ เนี่ยที่เด็ดของการกิน ที่มีการติชมมากคือการกินเลือดหมู เลือดไก่ โอ้เลือดไก่ไม่ใช่เลือดหมู เลือดไก่
Faibu. Where's mine?
ว่าข้าวอะไรอะไรฮะ
Where is mine?
What?
Where is my ต้มข่าไก่
Delicious. I eat a lot, a lot, a lot. อร่อยนะ
Where's your six pack?
Delicious.
I want some.
You want some?
Mmm.
Yeah.
อร่อยมาก อกไก่มาแบบนี้ You want some chicken? One more? One?
One.
Open your mouth. Maybe.
Mmm.
อร่อยมาก
<laughs> Delicious.
อร่อยมาก Delicious. เหมือนเส้นขนมจีนเลยนะ แต่จริงๆเส้นบุนะ เอามา You want eat?
No.
One more เหรอ You have for you, you have fish and ข้าวสวยนะ baby. กรุบกรุบกรอบกรอบเส้นบุเนี่ย
Busy, busy, busy.
อร่อยมาก อร่อยมากๆเลย ได้ซดน้ำ อร่อยดี ดูมันเป็นส่วนเนื้ออกมันเขาตักให้ นี่ซื้อมา อร่อยกินเส้นบุพร้อมไก่ เหมือนปลาหมึกเลย
Ah, they're too quick notes.
ติดฟันอีก อร่อย อร่อยมาก ต้มข่าไก่กินกับข้าวน่าจะแซ่บดีนะอันนี้กินกับเพื่อจะแบบไดเอทลงหน่อย อร่อยจังเลย ชาวต่างชาติกินต้มข่าไก่ ต้มยำ ใครมีวิธีการทำเลือดที่แบบแซ่บๆอร่อยๆนะ มาคอมเมนต์หน่อยเลย แบบการทำเลือดไก่ให้มันมีรสชาติต้องใส่อะไรบ้างอะไรประมาณนั้นเพราะเรากินเลือดไก่แล้วแบบบางที่ก็จืดจืดจีแบบไม่อร่อยเลยอ่ะ แต่บางที่เนี่ยโหเลือดนุ่ม มีน้ำอยู่ข้างในแล้วก็มีรสชาติน่าจะออกแบบน่าจะเป็นน้ำปลาหรือเกลือหรืออะไรสักอย่างแล้วก็ไม่รู้ว่าเทคนิคการทำเขาทำยังไงนะ ใครกินเลือดไก่หรือเลือดหมูแล้วมีปัญหาเราคอมเมนต์หน่อย <laughs> ไม่ได้เรื่องเยอะแต่อยากรู้ว่าเขาทำกันยังไงใครรู้บ้าง อร่อยจังเลย อันนี้ซื้อมาไว้ กินกับเส้นบุ การกินของเรานะ ก็คือ อย่ากินเกิน1,000 แคลอรี่ต่อวัน จะทำให้ลดน้ำหนักลงได้ เดียว อย่ากินเกินได้ยิ่งดี น้ำผลไม้กินได้ แต่อย่างมีแคลไม่เท่ากัน ก็นี่ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวไปกินต่อ ฝากกดไลค์ เต็มปากเลย ไข่ ช่วงอกมันอะ เหนียวมาก ใครกินแบบลดน้ำหนักแบบคลีนจริงๆไดเอทจริงๆ ก็จะมีปลาไก่อกไก่นั่นแหละ กินแล้วจะแบบ โอ้โห เลี่ยนมาก แต่ว่าไข่ต้มก็กินได้ เพราะไข่ต้มก็ good healthy เหมือนกัน ก็คือแบบโปรตีนอย่างดีเหมือนกันนะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย นี่ต้มข่าไก่กินกับเส้นบุนะ โอเค ใครชอบก็ลองไปกินดู ไปดัดแปลงดูกินเพื่อไดเอทได้ พยายามกินให้น้อยที่สุดก็จะลดลงอยู่เลย <laughs> ตอนนี้ก็ลดลงอยู่นะ แต่ว่าก็ค่อยๆลดไม่ได้แบบลดทั่วท่าคือลดเอง คือ สำคัญในการ เลือกกินมากกว่า คือกิน ให้ น้อยลงหรือกินให้แบบมีประโยชน์มากขึ้น จะสะอึก <laughs> โอเค ฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะ ใครชอบก็กดติดตามบ่อยๆ ดูเวลาดูตอนกินก็อย่าลืมไปซื้อมากินอ่ะ หิวแน่นอน โอเค บ๊ายบาย
Bye.